อุ้ยอุ้ย
ถ่ายจากน้ำแล้วก็ค่อย
เฮ้ยขนลุกจริงนะ เพราะว่าถ้าตรงไหนที่มันมีมีมีควายอ่ะเขาเลี้ยงควายอ่ะทุกคนมันจะมีอีปิงเฮ้ยเฮ้ยมันจะมีอีปิงอยู่ในนี้นะทุกคน สวัสดีครับ เขาบอกว่าเขาบอก เขาบอกว่าเขาบ่มาบ่มาบ่มาแม่เขาบอกว่าต้องมา ต้องมางมหอย เขาบอกว่าเขาบ่มาบ่มาบ่มาแม่เขาก็เลยบอกว่าต้องมางมหอยนะเขาบ่ได้มีหยังกินแลงเด้เขามางมหอยเขาก็เลยมางมหอยนะทุกคน เขาต้องกลับมาแบบต้องหาหยังไปกินน่ะไปเลี้ยงครอบครัวนะเขาบ่มีหยังกินเขาก็เลยมางมหอยอ่ะทุกคน เขาบอกว่าเขาบ่กล้าแล่นลงน้ำนะ เขาย่านอีปิง สวัสดี โอ้ยเขาย่านอีปิงนะแม่เขาก็แม่เขาก็ไล่ให้เขาไปงมหอย สวัสดีหนึ่งร้อยเอ้ยสวัสดีสองร้อยยี่สิบคนนะครับ เขาก็บอกว่าเอ้ยสวัสดีสองร้อยห้าสิบเอ็ดคนนะครับจริงๆอะ สองร้อยหกสิบเก้า
แล้วกูยังไงกูต้องสวัสดีได้ไหม
สวัสดี
อ๋อสวัสดีครับ
นี่ เออสองร้อยแปดสิบเก้าสองโอ้ยเขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาสิ
มึงมึงกระโดดลงไปด้วยเนี่ยเนี่ย มึงมึงนะ
โอ้ยสวัสดีสามร้อยสองคน
พอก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 โคนอ่ะ
อันนี้อ๋อ บอกว่า เฮ้ย
ถ่ายจากน้ำแล้วก็ค่อย
เฮ้ยขนลุกจริงนะเพราะว่าถ้าตรงไหนที่มันมีมีมีควายอ่ะเขาเลี้ยงควายอ่ะทุกคนมันจะมีอีปิงเฮ้ยเฮ้ยมันจะมีอีปิงอยู่ในนี้นะทุกคน จริงๆพี่ จริงๆ มันจะมีอีปิงสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ อุ้ยตายตายตาย เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาบ่เห็นบ่เห็นเขาแม่เขาก็ให้มางมหอยนะเขาย่านอ่ะเขาย่าน เออเขาย่านอีปิงอ่ะเขาบ่กล้าลง เขาบ่กล้าลงเลย สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับอาจสิมาแป๊บเดียวเนาะ <laughs> อาจจะมาแป๊บเดียวตอนนี้อยู่เขื่อนอะไรไม่รู้อ่ะ เขาเรียกเขื่อนอะไรอ่ะทุกคนขอบคุณขอบคุณที่กดไลค์ให้นะครับผู้ใดเนาะมันมองไม่เห็นอ่ะ ว่าใครอ่ะแล้วก็ไม่ขึ้นชื่อด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับเอ่อผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดติดตามหน่อยเด้อครับแม่น่ะไล่ให้เรามางมหอย เป็นกับข้าวแรงค่ำนี้น่ะแต่ว่าอ้อมไม่กล้าลงอ่ะทุกคนอ้อมไม่กล้าลงมันเป็นน้ำแบบนี้น่ะเนี่ยมันเป็นน้ำแบบนี้อ้อมไม่กล้าลงอ่ะมันมีฟองฟอดๆอ่ะ มันมีฟองฟอดๆอ่ะ เอายานนะเอายานเขาประกาศลงนะเขาย่านเขาย่านอีปิง เขาย่านอีปิงแต่ตรงนี้น่ะเขาเลี้ยงควายนะทุกคน เขาเลี้ยงควายมันจะมีบวกด้วย มันมีบวกด้วย
เรือกับพี่ไหม
เฮ้ยจะได้เหรอ ไม่ได้
แป๊บเดียวแล้วก็เข้ามา
แต่เขาจะด่าเรานะ เขาจะด่าเราจริง พี่
เขาไม่ด่าดอก
จริง
ยืมแป๊บเดียวใครแค่เป็น เขาไม่จับเราดอก
หาว่า
เขาขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
ฉันกลัว
เอาเร็ว
ไม่กล้า อุ้ยสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง นี่เดี๋ยวเขามาด่าเรานะ
ไม่ได้
พี่
ไปมา เร็วขึ้นมา
จริง
ขึ้นมา
ฉันไม่กล้า
เร็วสวัสดีค่ะเรากำลังจะพายเรือไปเที่ยวเอาขึ้น
ฝากกุญแจด้วยกุญแจยี่ตก
วางไว้ตรงนี้
มันจะตก
วาง
มันลืมเด้
เร็วเร็ว
ตายแล้วกู ว้า
ขึ้นไปขึ้นมา
ว้า ฉันกลัว มันแม่นบ่โอ้ยขอลูกลูกหลานขอนั่งเรือ ลูกหลานขอขอด้วยนะขอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวียนนาพี่เวียนนา
นั่งลงนั่งลง
ตายกูสัว พ่อพ่อพ่อ พ่อ พี่เอ็มมาจับเชือกไว้หน่อยสิพี่เพชรจะพาฉันไปอื่น ไม่ได้ น้ำลึกไหม ไม่รู้พี่
เลือกค่ะแป๊บเดียว
พี่ไม่ลึกหรอกไม่รู้ไม่รู้อ่ะไม่รู้เลยอ่ะ หาชาขวมเอ้ยตอนนี้เราล่องเรือไปแล้วนะ ฮะ
เอาพอละแค่เดียวอยากเข้ากรุงเทพเดี๋ยวพากลับคืน
ว้าย ว้าย พ่อ
กลับดีกว่าค่ะ
กลับยังไงคะ โอ้ ก็บอกว่า ดูอาจารย์เด้อ ดูอาจารย์เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราจะไปยังไงจ๊ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ในหลักมันอะ
นู่นน่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
หาเรื่องสสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้เรามางมหอย <laughs> เรามางมหอยแต่ว่า เราอยู่กลางทะเลเลยเรางมหอยโอ้ยดีมากเลย ดีมากอ่า
นั่งลงมา
ตายแล้วตายแล้วโอ้ย โอ้ยสวย หน้ามืดเลย หน้ามืดเราไม่กล้าลงหรอกทุกคนเพราะว่าน้ำมันเชิงจะแบบ มันสิบมันเซิงมีกลิ่นหน่อยนึงอ่ะ มันมีกลิ่น น้ำมันมีกลิ่นนะ มันมีกลิ่นแบบว่า เขาเลี้ยงควายน่ะมันเป็นน้ำที่ควายลงอ่ะทุกคน เป็นเป็นเป็นท้ายเขื่อน เป็นท้ายเขื่อนนะจ๊ะ อันนี้ก็ บ้านเขาเอิ้นว่าบวกควายเนี่ย บวกควาย บวกควายหนึ่งบวกสองบวก มีสองบวกที่ควายมันลงเล่นน่ะหนึ่งบวกสองบวก บวกควายนะจ๊ะ คิดว่าเขาคงไม่ เขาคงไม่มาหาปลาหรอกนั้นเนาะ ถ้ามันมีเขาคงมาหาเราตรงนี้เนาะ ตรงนี้เขาบ่มาหาหรอกเนาะ
ทุกคนถ้าทุกคนส่งดาวมาให้เราจะลงหนองควาย
เออ แล้วทุกคนส่ง เอ่อ ให้ของขวัญเรานะ เราจะกระโดดลงบวกนะ เราจะกระโดดลงบวกเลย ถึงเราจะไม่ใช่ควาย แต่เราก็สามารถอยู่ในบวกได้เหมือนกัน ป๊าด ใหม่เขาเห็ดแหลมจะสูบึง ป๊าด แหลมคักแหลมแน่ อืม ย่าน หุย สวยมากเลย กล้องอะไรวะ
One two three
โอ้
หนึ่งสอง
เกินไปพี่น้อง มันเกินไป
มึงอะเกินไป
<laughs>
ขอพื้นที่ส่วนตัวได้ไหมครับ
เฮ้ย ทำไมหัวหลุยวะ
เฮ้ยผมจะผมจะฟ้องคุณนะ ลู่ลู่
มันเป็นน้ำที่แบบว่าเราลงไม่ได้เลยนะทุกคน น้ำเราลงไม่ได้เลย มัน มันไม่น่าลงอ่ะ มันน่าจะมีปลิงอ่ะทุกคน
นี่ไม่ตูดมันใหญ่พูดแบบหันข้างหน้า
มีปลิงแล้วก็มีกลิ่นอุ้ยหอย
เอออย่างนี้ดีกว่า บิดอีกบิดอีกเออเอสอีกไปดี
หอยหรืออะไรวะ
เอ
หอยคันเต็มเลยอ่ะ หอยคัน หอยคันเต็มเลย
ขอดูได้ไหม
ได้
อุ้ยว่ามันอยู่ที่นี่อ่ะ
โอ้ยไม่เห็นหรอกใครเขาจะไปดู
ขายาวกว่านี้ยังเห็นขาสั่นไหม เดี๋ยวดูกูถ่าย
สู่ ถ่ายรูปก็ย้านแต่เขาเห็นอีมิ <laughs> บอกว่าให้โกยออกจากกางเกง โกยออกจากกางเกง เบิ่งพุ่นเนี่ย อย่ามาทาทำท่าล้มใส่ต่อเด้อ รู้นะว่าคิดหยังอยู่อ่ะ
ถ้าลงไปแล้วมันจะดังยังไง อ๋อ
<laughs> ฮะ
ถ้าลงลงไปโดนมันจะดังยังไง
ดัง บ่ บ่ดังฟึดดอกดังโบ๊ะ <laughs> ตายแล้ว ขออนุญาตย่างหนีเขากันเด้อ เขาจะพอดรักกัน เนี่ยเขามาถ่ายรูปพอดรักกันเนี่ย อี อี กูขี้เดียด อี เซ็ง อี ไปแล้วนะ กลับบ้านเรา ปวดเยี่ยวอ่ะ ขออนุญาตไปนะ เพราะว่าแม่ให้เรามางมหอย แต่เราไม่ลงจ้ะ เพราะว่าเราเดินมาแล้วน้ำมันเชิงแบบจะมี น้ำมันมีกลิ่น น้ำมันมีกลิ่นอยู่ เราไม่ได้เลย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาด ไม่ได้เด็ดขาด น้ำมันมีกลิ่นลงไม่ได้ มันมีสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงด้วย มีสัตว์เลี้ยง มีพวกควาย พวกวัวเขามาเลี้ยง เลี้ยงที่น้ำตรงนี้มันไม่น่าลง มันน่าจะมีแบบ มันน้ำมันน้ำมันบ่ใสแหมทุกคน น้ำมันบ่ใส มันน่าจะมีปลิง น่าจะมีปลิงจริงๆ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะจ๊ะ เข้ามาชมแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งขออนุญาตจูบแบบร่มตะครุบเทียหนึ่งเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งขออนุญาตจูบแบบร่มตะครุบ <laughs> จริงๆก็ ไม่ได้แม่มาใช้ให้มางมหอยหรอกนะครับ เอามาเที่ยว เขาเขาเรียกว่ามาเขาเอิ้นว่ามาเที่ยวบ่วะ เรามาพักผ่อน เขาเอิ้นว่ามาพักผ่อนบ่วะ เราไม่ได้มาพักผ่อนหรอก คือเราโดนบังคับมาน่ะ จริงๆถ้ามาพักผ่อนน่ะ ออฟน่ะทำงานเหนื่อยอยู่แล้ว แต่พอมารอบนี้น่ะ มันยิ่งเหนื่อยกว่าไม่ได้ทำงานนะ เพราะว่าเขามากางตรงกางเต็นท์เองไง เขามาแบบการการที่มาพักผ่อนแล้วมากางเต็นท์เองน่ะ มาจัดหาอาหารเอง ออฟว่ามันเหนื่อยมากเลย มันไม่เหมาะกับเรา ออฟไม่ชอบแบบนี้ แต่เพื่อนออฟชอบไง ออฟก็เลยเอออะ เนี่ยทุกคน เนี่ย ดูสิ